โจวานนี่ เลโอนี่ แนวรับดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของลิเวอร์พูล เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกจากเหตุการณ์ในเกมที่ลิเวอร์พูลเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองประตูต่อหนึ่งคาราบาวคัพรอบ สาม เมื่อโจวานนี่ เลโอนี่ล้มลงจากจังหวะที่เข้าปะทะและถูกหามออกในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ก่อนถูกยืนยันว่าเป็นอาการเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีก มันคืออาการบาดเจ็บที่นักฟุตบอลทุกคนภาวนาไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเอง เพราะไม่ใช่เรื่องเล็กๆ และไม่ใช่เรื่องที่จะหายขาดในเวลาไม่กี่สัปดาห์ แต่มันหมายถึงการพักยาว เก้าถึงสิบสอง เดือน หมายถึงการพลาดช่วงเวลาที่สำคัญในการพัฒนาฝีเท้า มันไม่ใช่เพียงแค่อาการบาดเจ็บทางกาย แต่มันคือบททดสอบทางจิตใจที่ยากที่สุดบทหนึ่งในชีวิต แต่ช้าหรือเร็วไม่ใช่ประเด็นสำคัญ สิ่งสำคัญคือการกลับมาอย่างมั่นคง และมั่นใจที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้ง The Red Machine in Thailand ขอเป็นกำลังใจให้เลโอนี่กลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม ไม่ใช่แค่ฐานะนักเตะ แต่ในฐานะคนที่ผ่านบทเรียนชีวิตที่หนักหนาที่สุดมาแล้ว เป็นกำลังใจให้ครับ